ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ประกันชีวิตสะสมทรัพย์เด่น First Simple ที่ธนาคารกรุงเทพปตท.สามพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ 13 กรกฎาคมค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะติดตามสถานการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 ในหลายประเทศทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไวรัสที่มีการกลายพันธุ์เดลต้านะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีการค้นพบนะคะว่าไม่ใช่แค่คนคนหนึ่งจะติดเดลต้าได้แค่เชื้อเดียวนะมีโอกาสติดได้ถึง2เชื้อนะคะมีการรายงานนะคะหญิงชาวเบลเยียมอายุ
ค่ะ
90 ติดเชื้อ ไวรัสโควิด -19 เนี่ยอัลฟากับเบต้านะซึ่งตอนนี้ก็มีการรายงานเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับการติดเชื้อหลากหลายสายพันธุ์ดังนั้นคุณผู้ชมเองก็ต้องมีความเฝ้าระวังนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์การลงทุนที่อาจจะเกิดขึ้นจากภาวะฉุกเฉินในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ ประเด็นนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าจะเกิดกับที่ประเทศไทยของเราแล้วแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็บอกว่าสามารถควบคุมได้นะคะและขณะเดียวกันตอนนี้ดูเหมือนว่าทางเลือกวัคซีนจะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นดังนั้นวันนี้ตลาดหุ้นเลยมีการปรับตัวดีดขึ้นมาสดใสได้นะคะเพราะว่าในเรื่องของวัคซีนนี่แหละค่ะมีทางเลือกมากขึ้นแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
เลยหนุนตลาดหุ้นไทยวันนี้ปรับบวกขึ้นมาได้ค่ะ
เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะอยากจะเห็นข่าวดีในทุก ๆ วันนะคะเพื่อให้เราเบาใจนะคะแล้วก็สามารถเดินหน้าในการเปิดเมืองและเปิดเศรษฐกิจได้นะคะหนึ่งในนั้นก็คือต้องติดตามแล้วค่ะว่าแต่ละประเทศทั่วโลกเขามีวิธีการจัดการนะคะพัฒนาการของโควิด
ค่ะ
-19 อย่างไรกันบ้างล่าสุดนะคะมีคำเตือนออกมาจากทางด้านของ WHO นะคะองค์การอนามัยโลกระบุบอกว่าคำแนะนำที่ให้มีการใช้วัคซีนโควิด -19 แบบผสมกันใช้แอสตราเข็มหนึ่งนะคะร่วมกับวัคซีนอื่นๆนะคะมันไม่ใช่คำแนะนำนะคะที่น่าเป็นไปได้ในช่วงเวลานี้เนื่องจากว่ายังไม่มีการศึกษาที่ละเอียดถี่ถ้วนเท่าไหร่นักค่ะ ดร.สุมยาสวามินาธานหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกเตือนว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 คนละชนิดกันนั้นเป็นแนวทางที่อันตรายค่ะเนื่องจากขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลมากพอเกี่ยวกับการใช้วัคซีน2ชนิดซึ่งในกรณีของการฉีดแอสตราเซเนกาและตามด้วยไฟเซอร์ณปัจจุบันนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดในอังกฤษก็ยังดำเนินการทดลองอยู่ในการผสมวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 2 โดสจากแอสตราเซเนกาโมเดอร์นาโนวาแว็กซ์ไฟเซอร์บิออนเทคและยังมีการระบุนะคะว่าการทดลองนี้ก็ทำกันในสเปนและก็เยอรมนีด้วยซึ่งจนถึงขณะนี้ยังมีข้อมูลเพียงเล็กน้อยที่ระบุว่าการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาและตามด้วยของไฟเซอร์นั้นปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ขณะที่การผสมวัคซีนก่อให้เกิดผลข้างเคียงชั่วคราวเช่นเหนื่อยล้าปวดเมื่อยหนาวสั่นนะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะหลากหลายประเทศต้องการวัคซีนกันด้วยนะเรามีโครงการที่ทั่วโลกเนี่ยเป็นประเทศที่ร่ำรวยนะคะเขาสมทบเงินกันเพื่อที่จะให้วัคซีนกับประเทศที่มีรายได้ปานกลางรวมไปถึงรายได้ต่ำค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยสหรัฐก็บอกว่าเขาเตรียมที่จะบริจาควัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันให้ลาวแล้วด้วยนะคะและล่าสุดแคนาดาออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันค่ะเตรียมบริจาคแอสตราเซเนกานะคะให้กับประเทศที่มีรายได้ปานกลางรวมไปถึงรายได้ต่ำด้วยค่ะการบริจาคครั้งนี้นะคะก็จะประมาณสัก18ล้านโดสค่ะโดยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงบริการสาธารณะและการจัดซื้อของแคนาดานางอานิตาอานันต์นะคะมีการเปิดเผยค่ะแคนาดาจะบริจาควัคซีนป้องกันโรคโควิด
ค่ะ
-19 ของบริษัทแอสตราเซเนกาจำนวน 17.7 ล้านโดสให้กับประเทศที่มีรายได้ต่ำและปานกลางการบริจาควัคซีนในครั้งนี้นะคะถือเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงการสั่งซื้อล่วงหน้าของรัฐบาลแคนาดากับบริษัทแอสตราเซเนกาโดยจะบริจาคผ่านโครงการโคแวคเพื่อจัดสรรวัคซีนอย่างเท่าเทียมที่ได้รับความร่วมมือจากองค์การอนามัยโลกกลุ่มพันธมิตรความร่วมมือด้านนวัตกรรมเพื่อรับมือโรคระบาดและองค์กรกาวีค่ะซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรด้านวัคซีนโดยรายงานระบุด้วยนะคะว่าโครงการดังกล่าวรวบรวมเงินทุนจากประเทศที่ร่ำรวยเพื่อจัดหาวัคซีนให้กับประเทศที่มีรายได้ต่ำแล้วก็ปานกลางและรับรองว่าประเทศเหล่านี้จะสามารถเข้าถึงวัคซีนได้เช่นกันการบริจาคครั้งนี้มีเงินนะคะมูลค่าสูงถึง 440 ล้านดอลลาร์แคนาดาหรือว่าประมาณ 350 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งรัฐบาลกลางให้คำมั่นสัญญากับทางโคแวคแล้วนะคะว่าในการบริจาคครั้งนี้เนี่ยจะไปถึงมือประเทศที่มีทั้งรายได้ต่ำแล้วก็รายได้ปานกลางค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะทางด้านของญี่ปุ่นเองก็มีการประกาศในวันนี้นะคะบริจาคแอสตราเซเนกานะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบริจาคให้กับไทยวันนี้ก็มีการประกาศเพิ่มเติมนะคะในการบริจาคให้กับอินโดนีเซียไต้หวันแล้วก็ทางด้านของเวียดนามอีกแห่งละ1ล้านโดสด้วยนะคะก็เป็นความพยายามที่จะให้แต่ละประเทศนั้นสามารถเข้าถึงตัววัคซีนเพื่อป้องกันโควิด
ค่ะ
-19 ได้ดีมากยิ่งขึ้นแหละค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างกันนะคะล่าสุดทางด้านของออสเตรเลียนั้นก็มีการเดินหน้าในการเจรจากับประเทศเพิ่มเติมเพื่อที่จะเปิดโครงการ
ค่ะ
Travel Bubble นอกเหนือจากนิวซีแลนด์นะคะนั่นก็คือทางด้านของเป้าหมายถัดไปคือสิงคโปร์ค่ะโดยทางด้านของนายวิลฮอตแมนข้าหลวงใหญ่ประจำสิงคโปร์เปิดเผยกับสถานีโทรทัศน์บลูมเบิร์กนะคะระบุบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะเปิดโครงการ Travel Bubble กับสิงคโปร์หรือการเดินทางข้ามพรมแดนโดยไม่ต้องกักตัวซึ่งคาดว่าแผนการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในสิ้นปีนี้นะคะภายใต้การปฏิบัติงานและข้อกำหนดต่างๆที่จำเป็นต่อการเดินทางที่ปลอดภัยณปัจจุบันนี้ ต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิด -19 ในออสเตรเลียนั้นยังประเมินได้ยากค่ะ แนวโน้มการเปิดโครงการท่องเที่ยวนะคะน่าจะมีขึ้นได้ในช่วงสิ้นปี เพราะว่าความคืบหน้าในเรื่องของการฉีดวัคซีนก็น่าจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะคะ พร้อมกับสถานการณ์ที่น่าจะคลี่คลายมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับโควิด -19 แถลงการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายแดนเตฮานรัฐมนตรีการค้าออสเตรเลียเตรียมเดินทางไปสิงคโปร์ในสัปดาห์นี้ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจและเศรษฐกิจกับนานาประเทศ ซึ่งรวมไปถึงเวียดนามเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและสหรัฐ ซึ่งรัฐบาลออสเตรเลียนั้นระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องชะลอแผนการท่องเที่ยว เนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าในขณะเดียวกันสายพันธุ์ดังกล่าวที่ทำให้ต้องมีการประกาศภาวะล็อกดาวน์นะคะในหลายรัฐนะคะรวมไปถึงการแพร่ระบาดที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นส่งผลทำให้ในวันนี้ทางด้านของ National Australia Bank ที่มีการทำสำรวจความเชื่อมั่นภาคธุรกิจปรากฏว่าในเดือนมิถุนายนนั้นตัวความเชื่อมั่นภาคธุรกิจปรับตัวลดลงค่ะหลังจากที่ต้องประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมโควิด -19 ในรัฐนิวเซาท์เวลส์และวิกตอเรียฉุดทอนนะคะความเชื่อมั่นและก็ยอดขายในหลายๆรัฐด้วยค่ะ
หนึ่งธุรกิจที่ปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัดก็คือสายการบินนะคะแน่นอนมีการปรับตัวลดลงไปเพราะว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ไม่มีการบินไม่มีนักท่องเที่ยวธุรกิจก็เลยมีการชะงักงานกันด้วยนะคะแต่ว่าล่าสุดทางด้านของ Ryanair ค่ะซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำรายใหญ่ของยุโรปเขามีการออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าจากก่อนหน้านี้ที่ธุรกิจของเขาซบเซากันลงไปประมาณสัก13เดือนตอนนี้เริ่มฟื้นกันมาแล้วค่ะและที่สำคัญในอนาคตธุรกิจสายการบินน่าจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งดังนั้นทาง Ryanair นะคะเตรียมที่จะรับนักบินใหม่ 2,000 ตำแหน่งใน 3 ปีข้างหน้าค่ะโดยทางด้านของ Ryanair สายการบินต้นทุนต่ำรายใหญ่สุดของยุโรปนะคะมีมุมมองเชิงบวกต่อธุรกิจการบินภายหลังการฟื้นตัวจากโควิด -19 และประกาศด้วยค่ะสายการบินจะรับสมัครนักบินใหม่จำนวน 2,000 ตำแหน่งในช่วง 3 ปีข้างหน้าโดยนักบินที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับการฝึกอบรมให้ขับเครื่องบิน Boeing 737-8200 ที่สั่งซื้อจากบริษัท Boeing ผู้ผลิตเครื่องบินของสหรัฐซึ่งเขามีการลงทุนกันไปนะคะในการซื้อ Boeing 737-8200 ก็เพื่อรักษาตำแหน่งผู้นำสายการบินราคาประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของยุโรปเนื่องจากเครื่องบินรุ่นดังกล่าวมีที่นั่งเพิ่มขึ้น 4% ลดอัตราการเผาผลาญเชื้อเพลิง 16% และก็มีการลดการปล่อยมลพิษ 40% ค่ะเขามีการส่งมอบเครื่องบินลำแรกกันแล้วด้วยนะคะตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ส่วนอีกจำนวน 60 ลำจะส่งกันในช่วงฤดูร้อนของปีหน้าค่ะโดยคำประกาศนี้นะคะเขามีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย 13 เดือนธุรกิจของเขามีการปรับตัวลดลงไปแต่ว่าช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าธุรกิจของเขาจะปรับตัวดีขึ้นค่ะมีการคาดการณ์กันด้วยนะคะว่าสายการบินจะรองรับผู้โดยสาร 80-120 ล้านรายในปีงบ 2565 เกือบเทียบเท่าก่อนการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการประเมินสถานการณ์ในมุมมองเชิงบวกนะคะท่ามกลางตัวเลขต่างๆที่เริ่มมีการฟื้นตัวในหลากหลายประเทศทั่วโลกนะคะก็อยากจะมาประเมินสถานการณ์ทั้งเชิงบวกเชิงลบแล้วก็ภาพของความเฝ้าระวังเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะจัดพอร์ตการลงทุนได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะและแน่นอนค่ะหนึ่งในประเด็นที่น่าจับตานั่นก็คือเรื่องของทางการจีนนะคะที่เข้าไปเข้มงวดในการดำเนินธุรกิจในกลุ่มเทคโนโลยีของประเทศตนเองจะมีผลอย่างไรต่อการจัดพอร์ตกองทุนนะคะหรือว่าหุ้นต่างประเทศเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
คุณย่าอิมไม่ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมาดีดี้ก็ดูแลไหวอยู่แล้ว
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุม อุ่นใจยาวๆถึงอายุ 99 ปี จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D-Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
ถังขยะกลิ่นลาเวนเดอร์ ถังขยะกลิ่นกุหลาบ ถังขยะกลิ่นมะลิ ถังขยะกลิ่นแอปเปิ้ลหอมห้องไหนก็หอมถุงหอมแชมเปี้ยนถุงขยะแชมเปี้ยนช่วยแยกขยะคือช่วยลดขยะ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย SCB Protect คุ้มถูกใจไทยพาณิชย์รับรอง
Powering the future, empowering the people. Gulf.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะติดตามการในช่วงของ Global Wealth ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ จีนเขาคุมเข้มในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ แน่นอนมีผลกระทบต่อในกลุ่มหุ้นด้วย ดังนั้นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีหมดเสน่ห์สำหรับการลงทุนหรือยังนะคะค่ำคืนนี้พูดคุยกันกับคุณรัศลันธนภัยสารกิจค่ะผู้อำนวยการฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับจีนมีหลากหลายเรื่องเลยนะคะ ที่ทำให้เราต้องติดตามกัน แต่หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการเข้มงวดกับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ก่อนหน้านี้กลุ่มเทคโนโลยีมีความน่าสนใจสำหรับการลงทุนนะคะ พอมาเจอประเด็นแบบนี้แล้วมันลดทอนความน่าสนใจหรือว่าเสน่ห์สำหรับหุ้นในกลุ่มนี้ยังคงมีอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผมคิดว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนังม้วนที่ต้องบอกว่ายาวพอสมควรนะครับก็คือประมาณสักเกิดเรื่องมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วใช่ไหมครับจริงๆจุดเริ่มมาจากที่คุณหญิงว่านะครับจุดเริ่มจริงมาจากบริษัท Ant Group นะครับที่ทางคุณแจ็คหม่าก็มีออกไปพูดก็เลยทำให้พอโดนตั้งแต่ Ant Group เนี่ยบริษัทจีนตั้งแต่ Ant Group เนี่ยหลังจากนั้นก็โดนมาเป็นซีรีส์เลยนะครับก็ยาวมาเลยซึ่งล่าสุดเนี่ยครับก็ทาง
ค่ะ
SAMR นะครับหรือทางการจีนเนี่ยเขาก็มีปรับบริษัทเนี่ยครับทาง Tencent Didi หรือ Alibaba เนี่ยเพิ่มนะครับจริงๆจำนวนเงินเนี่ยดูเหมือนจะไม่เยอะนะครับก็คือ 500,000 หยวน
อืม
นะครับซึ่งข้อหาที่เขาปรับเนี่ยก็คือบอกโอเคคือเขายื่นเอกสารประกอบเรื่องการพิจารณาเรื่องของการผูกขาดเนี่ย ล่าช้าไปจริงๆทางการจีนเนี่ยสังเกตว่าอย่างที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยเขาจะค่อนข้างเน้นเรื่องของการผูกขาดทางการค้ามากๆนะครับแล้วก็คือพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
เขาไม่เอื้อบริษัทเอกชนขนาดใหญ่มากเท่าไหร่เขาเอื้อผู้ประกอบการที่เป็น
อืมค่ะ
SME กับรายย่อยเขาห่วงตรงนั้นมากกว่าเขาก็เลยพยายามให้เห็นว่าโหถ้าคุณเป็นบริษัทใหญ่แล้วถ้าคุณมาผูกขาดกินรวบในแง่ของตัว market share ต่างๆเนี่ยเขาไม่ยอมตรงนั้นนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะบริหารจัดการตรงนี้ในช่วงที่ผ่านมาผ่านออกจากมาตรการต่างๆที่ออกมานะครับค่าปรับต่างๆที่ออกมาซึ่งนี้มันเป็นประเด็นที่ทำให้ในแง่ของบริษัทเทคจีนใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยครับหลายๆบริษัทเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Alibaba Tencent อะไรก็ตามเนี่ยครับผลตอบแทนของราคาหุ้นเนี่ยครับจากต้นปีเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดู
อืมค่ะ
ผลประกอบการเขาเนี่ยนะครับเทียบในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะถ้าดูจากไทม์ไลน์สไลด์ที่ผมโชว์ให้เห็นเนี่ยครับก็จะเห็นว่าเริ่มมาจากเนี่ยตุลาปีที่แล้วใช่ไหมครับที่คุณแจ็คหม่ามาวิจารณ์ก่อนว่าสถาบันการเงินจีนเนี่ยล้าสมัยหลังจากนั้นก็โอ้ทางการจีนออกเกณฑ์ใหม่มาเลยนะครับ Ant Group ก็โดนไปแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนะโดนคนที่โดนหนักสุดเนี่ยก็จะเป็นอาลีบาบาใช่ไหมครับแล้วก็อย่างเมษาที่ผ่านมาก็เหมยตวนก็โดนไปด้วยนะครับ
ค่ะ
Tencent ก็โดนนะครับก็พูดง่ายๆว่าบริษัทจีนหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัท tech เนี่ยครับในช่วงที่ผ่านมาก็เหนื่อยทีเดียวนะครับในแง่ของราคาหุ้น
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราไปดูผลประกอบการบ้าง ผมให้ดูผลประกอบการในกราฟด้านขวาจากรูปเนี่ยครับจะเห็นว่าแท่งสีเหลืองๆเนี่ยครับอันนี้คืออัตราการเติบโตของกำไรของอาลีบาบานะครับในช่วงไตรมาส 1 ปีที่แล้วเนี่ยจนถึงไตรมาส 1 ปีนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาเติบโตได้ตลอดนะครับเติบโตได้ไตรมาสหนึ่งเนี่ย10
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์2หลักเนี่ยอย่างไตรมาส 3ก็40 กว่าเปอร์เซ็นต์ไตรมาส 3 ปีที่แล้วนะครับไตรมาส 4 ก็20 กว่า
ค่ะ
โดยไตรมาส 1 ปีนี้ก็ยังเติบโตได้เกือบ 20% นะครับอย่างตัวของ Tencent เองก็เช่นเดียวกันนะครับ Tencent เนี่ยเติบโตมาโอ้โห5ไตรมาสติดเนี่ยนะครับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ทุกไตรมาสเลย
อืม
คือถ้าถามว่าการที่ทางการจีนเขากดดันในเรื่องนี้เนี่ยกระทบกับผลประกอบการไหมเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าบริษัทเองเนี่ยก็ยังสามารถสร้างผลตอบแทนในแง่ของการเติบโตของกำไรได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าจริงๆบริษัทเขาใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยแต่เติบโตได้2หลักแล้วก็
ค่ะ
20-30% แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น้อยเลยทีเดียวส่วนแท่งสีเขียวเขียวปี๊ดที่โตปี๊ดขึ้นมานี่อันนี้เสี่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ เขียวสูงที่สุดค่ะ
มี่นะครับตัวนี้อาจจะตกใจหน่อยแต่ว่าเขาทำกำไรได้เป็น
อื ม
all time high เลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่บอกว่าโอ้โหโตได้ดีมากในช่วงไตรมาสที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในเชิงปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยเราก็ยังมองว่าถ้าเราเชื่อมั่นในภาพของระยะยาวเชื่อมั่นว่าจีนเองเนี่ยยังขึ้นมามีโอกาสขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้นมาทัดเทียมกับสหรัฐอเมริกาได้ในอนาคตเนี่ยนะครับผมคิดว่าการลงทุนในหุ้นจีนแล้วโดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเหล่านี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าในปัจจัยในระยะสั้นเนี่ย6เดือนถึง1ปีเนี่ยผมคิดว่าก็ยังมีโอกาสที่เขาจะได้รับผลกระทบจากตรงนี้อยู่ในแง่ของ
ค่ะ
sentiment ในแง่ของราคาหุ้นแต่ว่าถ้าเราย้อนไปดูในแง่ของการเติบโตของกำไรเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ได้กระทบอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมา
อืม ค่ะ คือจริงๆแล้วอาจจะต้องบอกว่ามันเป็นธรรมชาติก็ได้นะสำหรับการลงทุนในหุ้นที่อาจจะต้องมีการปรับย่อลงไปบ้างหรือว่าอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้นะคะมันจะมีปัจจัยหลากหลายมาสนับสนุนแล้วก็มีผลกระทบแต่แน่นอนว่าการลงทุนมันก็ยังถือเป็นโอกาสถ้าอย่างนั้นเองตอนที่ราคาอาจจะมีการปรับลดลงไปแบบนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่นักลงทุนจะเข้าไปซื้อได้ไหมคะหรือว่าอาจจะต้องรอดูสถานการณ์กันอีกสักเล็กน้อยเพราะอย่างที่คุณเอิร์ธบอกไปสัก6เดือนเนาะยังเจอกับความผันผวนในกลุ่มของเทคโนโลยีกันอยู่อะค่ะ
ครับผมเรียนคุณหญิงแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านอย่างนี้นะครับผมอยากจะให้ดูชาร์ตในสไลด์นี้นะครับ ภาพนี้เนี่ยอันนี้เป็นภาพที่เห็นค่อนข้างชัดว่าถ้าดูจากเส้นสีแดงเนี่ยอันนี้คือหุ้น
ค่ะ
Tencent นะครับจากต้นปีเนี่ย
อืม
สร้างผลตอบแทนติดลบ 5% นะครับอาลีบาบาเนี่ยจากต้นปีเนี่ยติดลบไป 15% แต่ถ้าเราไปดูหุ้น tech ที่เป็นเรียกว่าเป็นแถว2ของเขาอะเป็น
ค่ะ
second tier tech ซึ่งจริงก็เป็นหุ้นที่อยู่ในสัมมนาหุ้นฮ่องกงที่เราเคยจัดไปอย่างหุ้นอย่าง NetEase เนี่ยครับที่เป็นบริษัท tech เรื่องด้านเกมเบอร์2ของจีนเนี่ยครับรองจาก Tencent เนี่ยกลายเป็นว่าจากต้นปีเนี่ยเขาบวกได้ 15% บริษัทอย่าง Sunny Optical ที่ผลิตเลนส์จริงๆก็คือเขาเป็น
อืม
กึ่งๆกับบริษัท tech นิดนึงเพราะเขาผลิตอุปกรณ์ต่างๆให้บริษัท tech เหล่านั้นเนี่ยนะครับ จากต้นปีนี้บวกถึง 33% เลยแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ว่ามันเป็นเรื่องของ sentiment จริงๆนะคือมันไม่ได้แปลว่าหุ้น tech ทุกตัวในจีนเนี่ยจะโดนผลกระทบไปหมดนะครับหุ้น tech บางตัวเนี่ยที่สร้างผลตอบแทนที่ดีแล้วอย่าง
อืม
NetEase เนี่ยเป็น second tier เนี่ยไม่ได้เป็น target เขาเนี่ยก็ในผลตอบแทนในช่วงจากต้นปีที่ผ่านมาก็สามารถสร้างผลตอบแทนเป็นบวกได้แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับคุณหญิงครับก็คือว่าถ้าเราไปดู
ค่ะ
valuation นะครับเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีเนี่ยจะเห็นว่าอย่าง Alibaba เองเนี่ย PE เฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีนะครับอยู่ที่ประมาณ 25-26 เท่า ราคาในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
PE ของ Alibaba อยู่ที่ 20 เท่าเท่านั้นเองนี่คือถูกกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีละและจริงๆ 20 เท่านี่ผมคิดว่าถูกกว่า หุ้นหลายๆตัวแม้แต่บริษัทในไทยหลายๆบริษัทเองที่ PE 30-40 เท่าอะครับแต่นี่คือบริษัทที่เป็นแบบระดับโลกบริษัทหนึ่งเหมือนกันนะแล้ว PE อยู่ระดับนี้ผมคิดว่าถ้าเรามองภาพเกิน 1 ปีถึง 2 ปีขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างยังเชื่อว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจการลงทุนในหุ้นเทคจีน
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยนะครับแล้วถ้าไปดูคาดการณ์ในแง่ของไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของรายได้นะครับหรือการเติบโตของกำไรเนี่ยนะครับก็ยังมีแนวโน้มการเติบโตที่ยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันสะท้อนอะไรอย่างที่ผมพูดไปในสไลด์ในรูปก่อนหน้านี้นะครับว่าแม้ว่าประเด็นจากเรื่องทางการจีนจะกดดันเนี่ยแต่จริงๆแล้วบริษัทยังสามารถสร้างผลประกอบการเนี่ยเป็นบวกได้อย่างต่อเนื่องนะครับยังเติบโตได้ดี
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ผมอยากจะ
ซึ่งถ้าเรามาดูกันมีทางเลือกการลงทุนใน
ใช่ครับ
ETF ด้วยใช่ไหมคะเห็นสไลด์ขึ้นมาพอดีเลยค่ะ
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับแต่คุณหญิงก็เลยจะเสริมเพิ่มตรงนี้นิดนึงครับว่า
อืม ค่ะ
ตรงนี้ การลงทุนในหุ้นจีนเนี่ยเราสามารถลงทุนเป็นรายตัวก็ได้นะครับหรือเราอาจจะเลือกลงทุนเป็นอิงดัชนีก็ได้นะครับซึ่งดัชนีที่ผมเลือกมาให้ดูเนี่ยมีอยู่4ดัชนีหลักของจีนนะครับอย่างตัว MSCI China นะครับก็เป็นดัชนีที่อิงกับหุ้นชั้นนำเลยนะครับของจีนนะครับ
ค่ะ
CSI 300 นี่ก็เป็น ดัชนีคล้ายๆกับ S&P 500 ของสหรัฐนะครับก็เป็นหุ้นจีนชั้นนำ300 ตัวเหมือนกันฮั่งเส็งก็เป็นหุ้นจีนที่จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับหรือว่าดัชนีที่ชื่อว่าฮั่งเส็ง China Enterprise Index อันนี้ก็เป็นแบบโอ้ cover หุ้นจีนฮั่งเส็งเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในภาพรวมเนี่ยครับถ้าเกิดช่วงนี้ใครห่วงว่าโอเคเรากังวลไม่อยากจะเจอภาวะความผันผวนในระยะอย่างน้อยในช่วง 3-6 เดือนจากนี้ที่เกิดจากหุ้นเทคจีนที่ความไม่ชัดเจนยังมีอยู่เนี่ยนะครับเราก็อาจจะมาลงใน
ค่ะ
ETF นะครับที่อิงกับดัชนี
อืม
CSI 300 ก็ได้เพราะว่า ETF ตัวนี้เนี่ยมีสัดส่วนหุ้นเทคเนี่ยหรือว่านี่นะครับถ้าเราเห็นในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างน้อยเลย
ค่ะ
นะครับค่อนข้างน้อยเลยเพราะฉะนั้นจริงๆลงใน
ค่ะ
CSI 300เนี่ยก็จะได้สัดส่วนหุ้นเทคเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเลี่ยงความผันผวนเรื่องความไม่ชัดเจนในเรื่องของมาตรการจากทางการจีนตรงนี้ไปได้นะครับแต่ถ้าใครมองว่าโอ้โหตรงนี้จังหวะตรงนี้เป็นโอกาสเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราก็อาจจะมาลงทุนใน ETF ที่อิงกับดัชนี MSCI China เพราะว่าตัวนี้เนี่ย
อืม
มันมีสัดส่วนของหุ้นเทคเนี่ยสูงถึง 42% เลยซึ่งการลงทุนใน
ค่ะ
ดัชนีตัวนี้นะครับก็มี ETF ที่อ้างอิงก็ชื่อว่าเนี่ยครับ2801 หรือว่า iShare Core MSCI China ETF
อืมค่ะ
ส่วนถ้าเป็นตัว CSI 300 ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเป็นตัว ETF ที่ชื่อว่า 3188 ซึ่งทั้ง2ตัวนี้ก็สามารถคลิกผ่านระบบซื้อขายในแอปพลิเคชันของสตรีมมิ่งของทางบัวหลวงเนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนทั้ง2ตัวได้แต่ผมก็ยังแนะนำนะว่าการลงทุนในหุ้นจีนเนี่ยเป็นการลงทุนในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจจะใช้วิธีทยอยลงทุนอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อทีเดียวครั้งเดียวครับคุณหญิงครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของหุ้นจีนก็ยังมีตัวหุ้นที่น่าสนใจที่เขาเรียกว่าเป็นหุ้นมหัศจรรย์อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคุณหญิงจริงๆแล้ว หุ้นจีนเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถลงทุนได้2แบบนะถ้าเกิดท่านใดมีเวลาในการลงทุนเราสามารถเลือกหุ้นเป็นรายตัวได้
ค่ะ
ครับถ้าท่านใดบอกว่าโอเคเราอยากจะกระจายการลงทุนลงไปทั้งแบบดัชนีหลักไปเลยก็ลงเป็นด้วย ETF อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับแต่ถ้าอยากลงเป็นรายตัวนอกจากหุ้นกลุ่มแรกที่เรามองอย่าง
ค่ะ อืม
Alibaba Tencent ที่บอกโอ้โหช่วงนี้จังหวะราคาลงมาลึกเหลือเกินเป็นโอกาสแล้วเนี่ยเราสามารถลงทุนในหุ้นที่เป็น second tier เนี่ยครับที่ผมหยิบขึ้นมาให้เห็นก็จะมีอย่างหุ้น
ค่ะ
เสี่ยวมี่เนี่ยนะครับหรือเสี่ยวมี่เนี่ยนะครับก็ที่เห็นโอ้โหในไตรมาสหนึ่งกำไรโตดีมากๆเลยก็คือตัว 1810 เนี่ยนะครับหรือว่าบริษัทอย่าง NetEase นะครับก็เป็นตัวที่ผลตอบแทนดีมากนะครับในปีนี้นะครับหรือว่าสัญลักษณ์ก็
อืม ค่ะ
9999 เลยนะครับซึ่งตัวนี้เองก็เป็นบริษัทเกมที่ผมเรียนนะอันดับ2รองจาก Tencent ใช่ไหมครับหรือบริษัทที่3อย่าง ZTO ตัวนี้ก็คล้ายๆกับ FedEx ของอเมริกานะครับที่เป็นขนส่งทำโลจิสติกนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้เทรนด์อีคอมเมิร์ซมาเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทที่ได้ประโยชน์ไปด้วยคือเรื่องของโลจิสติกนั่นเองหรือจะเป็นอย่าง
ค่ะ
Sunny Optical ที่ผมพูดเมื่อสักครู่ที่เป็นเลนส์หรือแม้แต่ตลาดหลักทรัพย์หุ้น
ค่ะ
HKEX เองซึ่งพวกนี้ก็เป็นหุ้น7หุ้นที่เรามองว่าน่าจะเป็นหุ้นที่สร้างผลตอบแทนได้ดีในช่วงจากนี้นะครับ
ค่ะวันนี้ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยได้รับรู้ถึงในเรื่องของข้อมูลแล้วก็ทิศทางการลงทุนไปประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณเอิร์ธมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณหญิงครับสวัสดีครับ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงิน อัดแน่นข้อมูลตลาดทุน ทันโลกเทคโนโลยี ได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุน พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 1313
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ติดตามภาวะเศรษฐกิจกันต่อค่ะ ล่าสุดทางด้านของ EIC ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับในเรื่องของมุมมองเศรษฐกิจ
ค่ะ
รวมไปถึงภาวะหนี้ครัวเรือนกันด้วยนะคะ หลังจากที่ไตรมาสที่ 1 นั้นหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ โดยทางด้านของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ Economic Intelligence Center EIC ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน มีการประเมินสถานการณ์หนี้ครัวเรือนไทยณไตรมาส 1 ปี 2021 แต่ที่ระดับ 90.5% ต่อ GDP สูงสุดเป็นประวัติการณ์และสูงสุดในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาด้วยกัน ขณะเดียวกันนะคะมองว่าประเทศไทยมีแนวโน้มประสบภาวะ Debt Overhang หรือว่าการมีหนี้สูงในภาคครัวเรือน จนเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวของการใช้จ่ายและเศรษฐกิจในระยะข้างหน้าค่ะ ทั้งนี้นะคะหนี้ครัวเรือนมีการขยายตัวมาตลอด แม้ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด เป็นผลมาจาก 3 ปัจจัยได้แก่ ปัจจัยที่ 1 ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ลูกหนี้รายย่อย ทั้งในรูปแบบของการพักชำระหนี้ และการปรับโครงสร้างหนี้ มีส่วนทำให้ระดับหนี้ครัวเรือนในภาพรวมปรับลดลงช้ากว่าปกติ ปัจจัยที่ 2 ก็คือวิกฤตโควิด ได้ส่งผลทำให้ภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนขาดรายได้นำไปสู่การลดลงของสภาพคล่อง จึงเกิดการกู้ยืมเพื่อนำมาใช้ทดแทนสภาพคล่องที่หายไปของภาคครัวเรือน และปัจจัยที่ 3 ค่ะ ครัวเรือนบางส่วนที่มีกำลังซื้อ ยังมีการใช้จ่ายซื้อที่อยู่อาศัยในช่วงที่ผู้ประกอบการ มีการลดราคาออกโปรโมชั่นจูงใจ EIC มองว่าสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ของไทยในช่วงที่เหลือของปี 2021 มีแนวโน้มทรงตัวอยู่ในระดับสูง โดยคาดว่าสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ณ สิ้นปี 2021 จะอยู่ในช่วง 88-90% ชะลอลงเล็กน้อยจากในไตรมาสที่ 1 ตามการทยอยฟื้นตัวของ GDP อย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีความเป็นไปได้ค่ะ ที่สัดส่วนหนี้ครัวเรือนภายในปี 2021 อาจปรับเพิ่มขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ได้อีก หากผลของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดมีความรุนแรงและต่อเนื่องค่ะ
ถือว่าเป็นการประเมินสถานการณ์นะคะ เพื่อที่จะให้ทั้งภาคธุรกิจนะคะ ภาคเอกชนหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมเองนะคะ
ค่ะ
ปรับตัวตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็วางแผนการดำเนินธุรกิจหรือว่าการลงทุนของท่านได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ไปดูเรื่องราวของการใช้บริการกันบ้างดีกว่านะคะ ล่าสุดค่ะในเรื่องของการปรับปรุงระบบนะคะ ธนาคารกรุงเทพนั้นจะปิดปรับปรุงระบบในเสาร์วันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคมนี้ค่ะธนาคารกรุงเทพแจ้งขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ขอปิดให้บริการชั่วคราวเพื่อปรับปรุงระบบและเพิ่มประสิทธิภาพการบริการให้ดีมากยิ่งขึ้น เสาร์ที่ 24 กรกฎาคมนี้เวลา 22:30 น.จนถึงเช้าวันอาทิตย์เวลา 10:30 น.นะคะจะส่งผลให้ไม่สามารถใช้บริการทุกประเภทของธนาคารได้ในช่วงเวลาดังกล่าวและจะสามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติในเวลา 10:30 น.ในวันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคมแนะนำให้ลูกค้าวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้าค่ะแล้วก็กรณีเร่งด่วนนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 1333 บัวหลวงโฟนหรือ 026455555 ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สภาดิจิทัลร่วมกับ Microsoft พัฒนาทักษะด้านดิจิทัลให้คนไทยในโครงการ Future Exit ไม่ใช่ทางเลือก